แถลงการเลยนะครับผมว่าที่หนังฮอลลีวูดอ่ะไม่ได้เข้าฉายที่จีนเนี่ยในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะอะไรทั้งหนังมาวิลด้วยฮะหนังมาวิลหนังฟอร์มยักษ์ต่างๆเนี่ย
Licensing reimagined.
เพราะว่า มันไม่เข้ากับ วัฒนธรรมศีลธรรมอันดีของจีน คือมันไม่เข้ากับวัฒนธรรมจีนไง ทำให้กองเซ็นเซอร์ของจีนเนี่ยปัดตก ไม่ให้ฉายอะไรเงี้ยมี LGBTQ บ้าง มี ยกย่องเชิดชูกองทัพของอเมริกาเป็นพระกันด้าบ้างอะไรเงี้ย นะ ไม่เข้ากับชาตินิยมจีนอะไรเงี้ย ไม่ได้อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะนะแล้ว จีนเนี่ยก็บอกว่า เขาหวังว่าหนังอเมริกันเนี่ยจะปรับ รูปแบบอะให้มันเข้ากับประเทศจีนวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของจีน ในอนาคตนะปรับแล้วก็ทางจีนเนี่ยจะให้เข้าฉายนะแล้วก็พฤติกรรมของชาวจีนเขาอ้างเลยนะว่าพฤติกรรมผู้ชมชาวจีนเนี่ยเป็นชาตินิยมอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเกิดอเมริกาทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะนำหนังของประเทศอื่นเนี่ยเข้ามานะฮะ นี่เนี่ยหนังของอเมริกันน่ะหนังต่างประเทศอ่ะที่เขาให้โควต้านะจีนอ่ะให้ 3-4 เรื่อง 3-4 จากเมื่อก่อนเนี่ยเกือบ100เรื่องลดมาละลดมานะครับผม Top Gun Maverick เนี่ยที่ทำเงินมาหลายพันล้านเนี่ยก็ไม่ได้ฉายที่จีนนะเพราะว่ามันมีธงไงมีธงไต้หวันมีธงญี่ปุ่นน่ะที่หลังนะครับผม มันก็เลยบอกว่าเอ้ยเป็นการยกย่องกองทัพอเมริกันแล้วก็ ขัดกับนโยบายชาตินิยมของจีนนะครับผม ขัดนโยบายอะไรเงี้ย ไปใส่ศัตรูชาวจีนไปใส่ศัตรูของประเทศจีนอะไรเงี้ยนะ จริงๆนะผมมองว่านะ มันเป็นเกมอำนาจนะฮะเรื่องเนี้ย เป็นเกมอำนาจ นะฮะ ปี 2012อะ
The end is inevitable, Maverick.
นะครับผม
Your kind
ส่วนแบ่งของ หนังอเมริกันเนี่ยในตลาดหนังจีนนะก็คือเกือบ 70% นะครับผม 65% นะ ส่วนแบ่งตลาดนะ Market Share อะ 65% นะครับผม ตอนนี้ตกต่ำเห็นไหมฮะกราฟดิ่งเลย นะครับผมเหลือ 20% แล้วฮะตอนนี้ 20% นะจากปี 2012 นะก็เอาง่ายๆนะ10 ปีอ่ะปี 2012 นะ65 เกือบ 70 นะครับผม Market Share ส่วนแบ่งหนังฮอลลีวูด ที่เข้าฉายในจีนอ่ะ กินมาเกือบ 70% ตอนนี้นะเหลือไม่ถึง 20 ละ 20% ตกต่ำมากเลย คือมีการ การคัดกรองกองเซ็นเซอร์ไม่ให้เข้าฉายนะครับ คือเขาจีนเนี่ยเขาไม่ฉายจริง ไม่ได้ฉายนะตัดบางทีก็ตัดอะไรเงี้ยตัดออกไปอะไรเงี้ยได้ฉายแต่ยังตัดอยู่ แต่ส่วนใหญ่อ่ะไม่ให้ฉายหนังมาวิลนี่ฮะมาวิลไม่ยอมตัดใช่ไหมฮะก็ไม่ให้ฉายนะครับผม มันเป็นเรื่องของเกมอำนาจนะครับผม ผมมองว่าจีนเขาตั้งใจตั้งแต่แรกละ จีนฉลาดนะฮะตั้งใจให้หนังอเมริกันเนี่ยเข้า มาฉาย เมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะครับเข้ามาฉายในจีนนะครับผม ตั้งใจนะครับผมเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่ออะไร รู้ไหมเพื่ออะไรเพื่อว่าเป็นการเริ่มต้นให้อุตสาหกรรม หนังของจีนไงนะครับผม นะครับโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงแรก เพราะหนังฮอลลีวูดเข้าเนี่ย มันก็ทำให้ธุรกิจอะหนังอะบูมขึ้นในช่วงแรกนะบูม ทั้ง ธุรกิจของโรงหนังด้วยจะเพิ่มมากขึ้นทันทีเลยมีเม็ดเงินมาลงขึ้นมีเม็ดเงินมาลงจากที่ว่าเฮ้ย เมื่อยุค 80 90 เนี่ยไม่มีใครดูหนังอะไรเงี้ยพอมีหนังฮอลลีวูดหนังระดับโลกอะบล็อกบัสเตอร์หนังที่เป็น pop culture อะ มันก็ทำให้ธุรกิจโรงหนังอุตสาหกรรมหนังของจีนอะโตขึ้นอย่างทันท่วงทีนะครับผมในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ทีนี้อ่ะพอมันโต ได้อย่างมั่นคงแล้วนะ จีนก็ต้องควบคุมไงนะครับผมควบคุมว่า คือจีนได้ประโยชน์ละ ธุรกิจหนังเนี่ยมันควบคู่กับคนจีนได้แล้วมันทรงตัวแล้วต้องควบคุมไม่ให้หนัง ที่มันจะขัดต่อศีลธรรม ชาตินิยมของจีนน่ะ เข้ามากลืนคนจีนไง เพราะประเทศจีนเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์นะครับผม นะฮะคอมมิวนิสต์ ก็ต้องไม่ให้หนังที่เป็น propaganda บ้าง propaganda ของกองทัพอเมริกันหรือเกี่ยวกับญี่ปุ่นไต้หวัน หรืออะไรอะฮะเกี่ยวกับผีสาง หรือ ที่มันเป็นประชาธิปไตยเกินแบบสไปเดอร์แมนนะฮะเทพีเสรีภาพพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยอ่ะ ห้ามเข้า เพราะว่าอุตสาหกรรมหนังเนี่ยไม่ต้องพึ่งละเขาคือจีนมองว่าไม่ต้องพึ่งแล้วตอนนี้ไม่ต้องพึ่งหนังของฮอลลีวูดละนะครับ เป็นเกมอำนาจเหมือนกันเกมอำนาจ House of Cards นี่นะครับเรื่องนี้ใช่นะครับผมต้องมองเกมนะเรื่องนี้ ที่นี้แหละ มันอยู่ที่ฮอลลีวูดเหมือนกันคราวนี้ว่า จะปรับยังไงนะครับผมเพื่อจะไปเข้าที่จีนได้มันก็เข้าได้นั่นแหละครับ อยู่ที่อำนาจการต่อรองของหนังด้วยถ้าเกิดหนังที่มันใหญ่เป็น pop culture ผมย้ำนะหนังที่มันเป็น pop culture อ่ะเขาไม่สนจีนหรอกฮะ เช่นหนังของ Marvel หรือ Star Wars พวกเนี้ยเป็น pop culture อ่ะไม่สนเพราะว่าที่ไม่สนเพราะอะไรเพราะเก็บเงินจากทั่วโลกเนี่ย ก็อิ่มแล้ว นะครับผมอิ่มแล้วไง ยกเว้นจีนไม่เป็นไรเก็บเงินจากทั่วโลกอ่ะอิ่มอยู่แล้วเพราะว่ามันได้เยอะมันดังอะครับเป็น pop culture ไง Marvel DC Star Wars หรือ Transformer พวกเนี้ยอิ่มอยู่แล้วไงท้องไม่หิว แต่ ถ้าเกิดอ่ะเป็นหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะฮะ หรือแต่ถ้าเกิดเป็นหนังที่มันแบบ ต้องหวังพึ่งอะไรเงี้ยต้องหวังพึ่งจีนอะไรเงี้ยก็ต้องยอมตัดเพื่อเข้านะครับผมเพื่อเข้าไปฉาย ทีนี้แหละมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งนะที่ผมวิเคราะห์นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับผม ผมอ่านแป๊บหนึ่งอ่านช่องแชทกัน นี่ครับมันจะมีต่อนะเดี๋ยวผมอ่านมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ผมเข้าไปอ่านแล้วผมวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยเกี่ยวกับจีนนะ D&D นะ Dungeons and Dragons เนาะเออใช่ใช่หนังคริสพายเล่นนะครับ Six to See มันเป็นหนังจากบอร์ดเกม Dungeons and Dragons ใช่ครับคริสพายเล่นเป็นหนังของรู้สึก จะพาราเมาท์นะฮะ เห็นแล้วเห็นตัวอย่างแล้วฮะ เปิดตัวในงาน Comic Con อยู่ Dungeons and Dragons เป็นเกมนะเมื่อก่อน คุณพญาโศกพิยกคำบอกว่า20 ปีที่แล้วหนังไปกระจุกอยู่ฮ่องกงใช่ฮะโอ้โหเมื่อก่อนนี้หนังฮ่องกงสุดยอดเลย แล้วก็ตีตลาดไทยได้ด้วยนะคือเมื่อก่อนอ่ะคนไทยเนี่ยดูหนังฮ่องกงกับหนังไทยนะคนไทยดูหนังฝรั่งน้อยนะครับผมหนังฮ่องกงเนี่ยโอ้โหแม่งแบบจอห์นวู <laughs> โหดเร็วดีนะครับผมผู้หญิงฆ่าขยะแตะอะไรเงี้ยเออเนี่ย นะเป็นหนังแนวแอคชั่นอะไรเงี้ยตอนนี้จีนแผ่นดินใหญ่หนังเติบโตมากแล้วครับผมชอบจางอี้หมู นะครับผม Flying Dagger ทีนี้แหละครับ มันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่น่าสนใจนะ ไอ้ข่าวที่บุมเบิกตีมาเนี่ยเขาบอกว่า จีนเนี่ยฮะนโยบายของประเทศจีนน่ะ เน้นการส่งออกหนังของตัวเองมากกว่านำเข้า คือผมมองว่าเป็นการวาง position ที่ถูกนะ ของประเทศมหาอำนาจนะครับผม ถูกต้องละวาง position ที่ถูกเช่นอินเดียบอลิวูดไงเป็น pop culture ไงครับผม ถ้าเกิดมี pop culture แล้วอะหนังอะฮะที่เป็น pop culture อะค่อยมาพูดนะ ค่อยมาว่ากันนะครับผมต้องส่งหนังอย่างนั้นออกที่คนชาวโลกรู้จักอะนะที่ชาวโลกรู้จักอะไรเงี้ย ผมเห็นนะเอาง่ายๆนะฮะที่เป็น pop culture จริงๆนะมีอยู่สองประเทศอะ ที่ทำได้ในวงการหนังนะไม่เอาวงการเพลงนะครับผม วงการหนังนะครับผมที่เป็น pop culture วงการหนังการ์ตูนนี่แหละหนังกับการ์ตูนนะก็มีอเมริกากับญี่ปุ่นนะครับผม ที่ทำคอนเทนต์ เป็นหนังแล้วก็การ์ตูนเป็น pop culture ทั่วโลกนะครับ worldwide นะไม่เอาเฉพาะในเอเชียนะไม่ใช่นะครับผม ยกตัวอย่างง่ายๆล่าสุดนี้ฮะ ดราก้อนบอลซูเปอร์ฮีโร่นะที่เพิ่งเข้าฉายที่อเมริกาไปอ่ะ อันดับหนึ่ง หนังทำเงินบนตาราง box office ที่อเมริกานะครับผมชนะ Beast ของอาริสเอลบาคิดดูดิ อันดับหนึ่งนะฮะดราก้อนบอลแซดอ่ะเป็นหนังแอนิเมชันหนังมาจากมังงะนี่นะครับอันดับหนึ่งที่ box office อเมริกาคิดดูดิ นี่ฮะมัน pop culture ไงหรือไม่เมื่อก่อนอ่ะยูยิสึไคเซนโอ
Artlist.io.
ก็กวาดเงินที่อเมริกาไปเยอะเนี่ยมันเป็น pop culture มันมีแค่สองประเทศที่ทำได้ในวงการหนังนะ ที่ทำคอนเทนต์ได้อ่ะ ส่วน ยิปไอเกาหลียังไม่ใช่วงการหนังยังไม่ใช่นะฮะแค่ได้รางวัลเฉยๆ วงการหนังยาวนะแต่ซีรีส์อ่ะ ซีรีส์ของเกาหลีเนี่ยเริ่มใช่แล้วครับซีรีส์เกาหลีอ่ะเริ่มเป็น pop culture แล้วฮะ ซีรีส์อ่ะใช่ ใช่แล้วครับเพราะว่าคนทั่วโลกอ่ะดูนะครับผม ดูเยอะขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็คนรู้จักเยอะเช่น Squid Game พวกเนี้ย ซีรีส์ของเกาหลีอ่ะคนรู้จักกันเยอะเนี่ย จีนต้องทำอย่างนั้นให้ได้นะฮะ ถ้าเกิดจะส่งออกอ่ะก็คือต้องเนี่ยฮะตีตลาดโลก ซึ่งอย่างนั้นน่ะ
Artlist.io.
มันอยู่ที่การให้อิสระ การให้อิสระการสร้างสรรค์ของคนทำผลงานจะมาควบคุมไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดจะทำให้เป็น pop culture อ่ะ ไม่มีทางทำได้นะครับ แม้แต่โซเวียตเนี่ย มีการควบคุมนะครับผมแต่ผลงานที่ออกมาเนี่ยมันไม่เป็นป๊อปไง เพราะมันขาดความสร้างสรรค์นะครับผม ถ้าเกิดจีนจะส่งออกเนี่ยให้หนังมัน
Artlist.io.
คนทั่วโลกเขาดูเนี่ยเน้นการส่งออกข่าวเขาให้นะฮะบอกว่าจีนจะเน้นการส่งออกหนังอ่ะ ต้องไม่ปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ของคนทำหนังนะครับผม เปิดอิสระเลยเปิดเสรีเลยฮะให้ทำหนังอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้อ่ะแต่ผมพูดเลยนะเป็นไปไม่ได้นะครับผม
Music licensing reimagined.
เป็นไปไม่ได้เพราะว่า ต้องโดนควบคุมนะครับผม อยู่ๆไปสร้างหนังอะไรด่ารัฐบาลอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ไปสร้างหนังเสียดสีไปสร้างหนังเกี่ยวกับสังคมอะไรที่มันดูเคร่งเครียดที่มันดูแบบ ขัดต่อศีลธรรมไง ให้ข่าวอย่างจีนบอกขัดต่อศีลธรรมเนี่ยก็โดนหิ้วเลยโดนอุ้มไปแล้วฮะไม่ได้หรอกพอมันอย่างนี้เสร็จอ่ะ มันจะสร้างหนังที่เป็น pop culture อ่ะไม่ได้นะครับผม
Artlist.io.
ต่อให้100 ปีก็ไม่ได้ครับ ไม่มีทางเป็นไปได้ ที่จะส่งออกหนังอ่ะยากครับ มันต้นตอของมันอ่ะที่จะเป็น pop culture ได้อ่ะอยู่ที่ ต้องให้อิสระ ให้ความคิดสร้างสรรค์ของคนทำหนังอ่ะอย่างเต็มที่ แล้วผลงานที่ออกมาน่ะ ไม่วันไหนก็วันหนึ่งนะอีก50ปีอีก10ปีอ่ะผลงานนั้นนะจะเป็น pop culture นะครับผม นะครับ เอาง่ายๆหนังฮ่องกงที่เมื่อกี้คุณพญาโศกอะไรหรือว่าคุณซิทูซีพูดอ่ะ ที่มันดังโด่งดังได้เพราะมัน ไม่ใช่การปกครองแบบ นี้ไงตอนนั้นมันอยู่ใน การปกครองของอังกฤษนะครับผมตอนที่หนังฮ่องกงดังอ่ะยุค80น่ะ80 90น่ะอยู่ในการปกครองของอังกฤษแล้วก็คนทำหนังอ่ะมีสิทธิเสรีภาพเต็มที่ในการทำไง ก็เลยทำหนังที่มันเฮ้ยเป็นหนัง แนวป๊อปแนวตะวันตกได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ฮ่องกงก็ตายแล้วนะฮะวงการหนังฮ่องกงตายเลยตั้งแต่จีนมาเอาง่ายๆอ่ะตกต่ำเลย ตกต่ำนะครับผม นั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นเรื่องของอำนาจเกมอำนาจของฝั่งนี้ด้วยฮะฝั่งตะวันออก ที่ผมมองนะคือตอนนี้นะจีนใช่ไหม แล้วทีนี้แหละ มันจะมี คอนเทนต์เนื้อหาที่เป็นฝั่งเสรีอ่ะก็คือเกาหลีใต้ที่อยู่ด้านใต้ไง กับญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเขาอ่ะเป็นป๊อป มากแล้ววงการเพลงนี่เกาหลีป๊อปมากเลยแล้วก็ วงการหนังเนี่ยซีรีส์อ่ะก็ป๊อป แต่หนังยาวอ่ะยังพอได้แต่ยังไม่ได้ป๊อปมากแล้วญี่ปุ่นเนี่ยวงการการ์ตูนไงนะฮะมังงะพวกเนี้ย คนทั้งโลกเขาก็อ่านกันฮะนั่นแหละ มันกลับมาล้อมอยู่ฮะล้อมอยู่ญี่ปุ่นกับเกาหลีล้อมจีนอยู่เหมือนกัน จีนต้องแหวกออกมา คือการแหวกเนี่ย คือต้องทำให้มันสร้างสรรค์น่ะ จะไปปิดกั้นคนดู จะไปปิดกั้นคนดูหรือคน ที่สร้างสรรค์ผลงานเนี่ย มันไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้หมายถึงคนจีนเองนะที่จะสร้างสรรค์เนี่ย ผลงานมันก็เป็นผลงานแบบโลกทัศน์แบบแคบๆไงนะครับผม โลกทัศน์แคบๆมุมมองแบบง่ายๆตื้นเขินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะฮะ เรา พูดเนี่ย เป็นคนที่อยู่ข้างนอกประเทศจีนไง คือจีนประชากรมันเยอะนะครับผม ประชากรพันกว่าล้านอะไรเงี้ย นะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบ1,500 ล้านอะไรเงี้ย คือบางทีอ่ะมันจะเป็นเสรีมากมันก็ไม่ได้นะฮะ ควบคุมแม่งลำบากว่ะ ไม่ใช่ประชากรระดับ หลักร้อยล้านไม่ใช่ไงอันนี้เป็นพันล้านนะครับผม ถูกไหมฮะแผ่นดินก็ใหญ่จีนอ่ะ นะ ยังไม่พร้อมไม่รู้อ่ะไม่รู้เมื่อไหร่จะพร้อมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมวิเคราะห์ต่างๆนะครับผม ที่ให้ข่าวออกมาเนี่ยนะฮะ